เพราะอะไร เพราะเรายังมีหนึ่ง ความเห็นผิด ความเห็นผิด แล้วก็ปฏิบัติผิด ผลออกมาก็เป็นพิษ อย่างที่มีอยู่ ถ้าเราความเห็นเราถูก ปฏิบัติถูก สิ่งชั่วร้ายของเราที่ในใจเราก็ถูกสลายตัว ความเห็นเราไม่ตรง ความเห็นของเราไม่ถูกต้อง ก็เลยว่า ทำอย่างผิดๆถูกๆก็เลยว่าไม่สามารถที่จะชนะได้ ทีนี้ว่าเรายังไม่เข้าใจหลักคำสอนพุทธเจ้าอย่างท่องแท้ว่า อกุศลธรรมเหล่านี้ก็คือ ความคิดที่ไม่ดีต่างๆในใจของเราเนี่ย มีอยู่สามอย่างเท่านั้นเอง เขาว่าเท่านั้นเนี่ยก็หนักหนาแล้วนะ ก็คือว่าหนึ่งความคิดไม่ดีของเราที่บอกว่า อกุศลอกุศลนี้เนี่ยก็คือหนึ่ง กามวิตก กามวิตกคือความคิดคิดไปทางกาม ความพูดง่ายๆก็คือความคิดลามกนั่นเอง มันจะมาก มากจนที่ว่าเราก็อายนะพูดเรื่องนี้นะ อายจะบอกใครก็ไม่ได้ แต่ความคิดนี้วิปริตมาก ผิดเพี้ยนเหมือนผิดมนุษย์เลยทีเดียว บั่นทอนจิตใจของเรานี่ตลอดเวลา นี่คือกามวิตก ซึ่งจะเกิดแก่จิตเองซึ่งเราจะหักห้ามไม่ได้ มันเกิดเอง เราก็มองแต่ตาปิบๆว่าจะทำไงดีกับกับจิตดวงนี้ ความคิดไม่ดีนั้นก็จะเกิดอยู่พักเรื่อยผุดขึ้นอยู่เรื่อยขัดขวางต่อการกระทำดีๆของเราอยู่เสมอ เราแทบจะท้อแท้สุดเลยซ้ำ ก็คือหนึ่งกามวิตก ความคิดไปทางลักษณะลามก คงไม่อธิบายมากเนาะลามกเป็นยังไง สองก็คือ ความพยาบาทวิตก พยาบาทวิตกคือความคิดที่ลักษณะที่จะมุ่งร้าย อาฆาตพยาบาทผูกโกรธไว้ผูกเวรไว้ ว่า คนเนี้ยเคยทำอะไรกับเรา เราวันนึกถึงเขาดิโกรธมากความโกรธก็รุนแรง เเหมือนกับว่า เราทำความดีไปความดีไปเนี่ย ดูเหมือนว่าความโกรธของเราเนี่ยจะรุนแรงขึ้นผิดปกติกับเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าเรานี่ก็ยังมีความโกรธก็มีดูเหมือนว่ามันยังเบากว่านะ แต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ยเราลุดเราฮึดสู้ต่อ ต่อสิ่งเลวร้ายเหล่านี้กลับเหมือนกับว่า ยิ่งมากขึ้นสุดซ้ำ บางครั้งเนี่ยเราได้รับการติ จากคนรอบข้างของเราว่า ไหนคนปฏิบัติธรรมน่ะคนเข้าวัดน่ะทำไมโกรธแรงจังเลย เราก็อายเหมือนกันนะ อายว่าเออก็เป็นดังเขาว่าเหมือนกัน เราจะตอบโต้เขาอีกเลยนะ อย่างนั้นอย่างนี้แต่มานึกดูเนี่ยเออเราก็จริงดังเขาว่านั่นแหละ เราก็อายเหมือนกันว่าไหนไปวัดแล้วไม่มีไม่มีไม่มีผลอะไรออกมาเลยมีแต่ว่ามากสุดเลยซ้ำ แล้วบางครั้งเนี่ยเราดูดูแล้วเนี่ยคนรอบข้างของเราเนี่ย ยังดีกว่าเราอีกเขาไม่ได้เข้าวัดเลย เขาไม่ค่อยได้เข้าวัดเลยเนี่ย ดีกว่าเรากับคนที่เข้าวัด ที่เข้าวัดอยู่ประจำปฏิบัติอยู่ประจำ เราก็อับอายขายขี้หน้าเราเหมือนกันว่าเออเราก็เป็นอย่างนั้น บางครั้งตั้งปณิธานว่าเออวันหลังเราจะไม่ให้เขาได้ติแน่พยายามสำรวมไว้ก่อน สอบตกทุกทีเลย <laughs> ถึงเวลาแล้วสอบตกทุกทีเลย บางครั้งเนี่ย เวลาเราจะไปเจอกับใครที่จะต้องมีการปะทะอารมณ์กันเนี่ย เราพยายามคุมนะวันนี้วันนี้จะไปเจอคนคนนี้ แล้วพยายามตั้งใจว่าเออเราจะไม่พลาดนะเราจะไม่พลาด ขณะที่ตั้งปณิธานนี่หวั่นอยู่ตลอดขาสั่นแล้วนะ ว่าเราไม่ไม่ไว้ใจตัวเองเลย ทุกครั้งเนี่ยเราจะเข้าสู่สงครามตรงนี้เนี่ย ก้าวแรกเนี่ย ไม่มั่นใจเลย เคยเป็นไหมล่ะ เราพยายามจะคุมว่าเราเนี่ยได้ฝึกได้ฝนมา คุมว่า สงครามครั้งนี้เนี่ยเราจะไปเนี่ยจะปะทะคารมกันเนี่ยเราจะทำตนให้เรียบร้อยที่สุด เชื่อไหมไปทักทีสอบตกทุกทีเลย ตั้งแล้วตั้งใหม่ตั้งแล้วตั้งใหม่อ้าวเหตุการณ์นี้ผ่านไปวันหลังแก้ตัวใหม่ สอบตกอีกแล้ว แล้วก็บั่นทอนจิตใจว่าเออความดีนี่มันทำยากจริงๆ ทำยาก จน จนว่าจะเลิกล้มเสียกลางคันก็มี อันนี้เขาเรียกว่า พยาบาทวิตก อันนี้แหละเขาเรียกว่าความคิดอกุศลนี่สองแล้วนะ ที่แรกเขาเรียกว่ากามวิตก อันนี้คือพยาบาทวิตกคือความผูกโกรธ ความโกรธนั่นเอง อันที่สามเขาเรียกว่า วิหิงสาวิตก ก็คือวิหิงสาแปลว่าคิดจะเบียดเบียน เวลาเราโกรธแล้วเนี่ยมักจะมีการอาฆาตแล้วจะคิดจะตอบตอบโต้ ความคิดตอบโต้ของเราเนี่ยมาก เรามาดูใจเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมใคร จะไม่ยอมใครคนนั้นที่ที่เรามีกรณีคู่กรณีกันเนี่ย จะไม่ค่อยยอม เมื่อไม่ไม่ค่อยยอมแล้วนะคิดจะตอบโต้ด้วยวิธีนั้นวิธีนี้ตลอดเวลา และความคิดเหล่านี้เนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะทุกขณะ ว่าเราจะต้องแก้อย่างนี้ทั้ง คือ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 เราไม่ยอมคนน่ะไม่ค่อยยอมคน มันจะมีอยู่ในใจเรานั่นแหละ อันนี้คือ วิตกข้อที่สามคือวิหิงสาวิตก ในบรรดาความคิดไม่ดีหรือว่าอกุศลอย่างพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าจงละบาปทั้งปวง คำว่าบาปทั้งปวงมีสามตัวนี่เอง และสามตัวเนี่ยเบ้อเร่อเลยใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วเราเองก็ถูกกุ้มลุมอารมณ์เหล่านี้มาตลอด อันนี้มีทุกคนนะ ทีนี้ว่าพุทธองค์ทรงสอนถึงว่า อกุศลธรรมเหล่านี้เนี่ย เป็นมลทินของจิต เราจะแก้ด้วยวิธีใด เราจะทำลายสิ่งเหล่านี้ด้วยวิธีใด เราก็ต้องมารู้จักว่าหนทางที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร ไหนบอกว่าเราเนี่ยมีความเห็นผิด เราความเห็นของเราเนี่ยผิดตรงไหน ทำไม เราถึงเป็นเช่นนี้หรือว่าความเห็นของเราหรือการปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ถูกอีกหรือ ก็อาจารย์อธิบายให้ฟัง การที่เราใช้จิตของเราอยู่ในในตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิมหมายถึงว่า เราเกิดมาเนี่ย มีกายกับใจ กายนี้ก็คือร่างกายนี้ใจดวงนี้เนี่ย ลงไปใน ที่สกปรกเอง ที่สกปรกก็หมายถึงว่า เราปล่อยใจดวงนี้ไปสู่อารมณ์ภายนอก อารมณ์ภายนอกเนี่ย เอ่อก็หมายถึงว่าจิตเราเนี่ยผ่านอายตนะทั้งหกนี้ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปรับรู้ในอารมณ์ภายนอกแล้วตั้ง ตัวของตัวเองอยู่ภายนอก ซึ่งภายนอกนั้นเหมือนกับหลุมสกปรกหลุมบ่อโสโครก เป็นบ่อเป็นหลุมที่โสโครกสกปรกอยู่ เราก็เลยไปละเลงกับบ่อนั้นอยู่ตลอดเวลา ตัวของเราเนี่ยเปื้อนไปสิ่งที่มูดคูดหรือว่าสิ่งสกปรกนั้น มอมแมมไปหมด แล้วตัวเองก็ตะเกียกตะกายอยู่ในบ่อนั้นและหวังว่าอยากจะให้ตัวเองสะอาด ก็คิดว่าเราจะล้างตัวเองหรือกำจัดมลทินของตัวเองในบ่อนั้นให้ได้ อ่าเหมือนกับว่าเปรียบเหมือนว่า ขณะนี้เนี่ยจิตของเราเนี่ยเหมือนตกอยู่ในหลุมหลุมหนึ่ง และหลุมนั้นก็เต็มไปด้วยน้ำคลำน้ำสกปรก ก็คือวิตกทั้งสามนั้น แล้วก็ขณะนั้นนะตัวเองเนี่ยจมอยู่ในบ่อนั้นตลอดเวลา เหลือแต่โผล่แต่หัวว่างั้นเถอะ อ่า แล้วตัวเองคิดจะสะอาดว่าเราจะชำระตนให้สะอาดในตรง ในตรงเนี้ย อ่าในตรงเนี้ย สะอาด เราจะสะอาดได้อย่างไร เราไม่สะอาดแน่นอน การที่เรา จมอยู่ในบ่อนั้นแล้วก็หวังว่าตัวเองจะให้สะอาดในบ่อนั้น เป็นไปไม่ได้ สมมติว่าคนนั้นจม อยู่ในบ่อ บ่อนั้นลึก ถึงคอเราเลย แล้วก็จะอาบน้ำอาบ ท่าให้เราเนี่ยสะอาดในบ่อนั้นโดยที่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นจากบ่อ เราคิดว่าจะอาบได้ไหม อาบไม่ได้ เพราะยังไงเรายังจมอยู่ ทางที่ดีก็คือเราต้องออกหลุมนั้นก่อน เราจะต้องออกจากหลุมนั้นก่อน แล้วอย่าลงไปอีก อ่าอย่าลงไปอีก แต่ทีนี้ว่าเราทำสมาธิเนี่ย เปรียบเหมือนว่าเราออกจากหลุมมา แต่ เข้าสมาธิเนี่ยเอาเราออกจากหลุมมา หลังจากเราออกจากหลุมมาแล้วโดดลงหลุมใหม่ มันก็เลยสกปรกอยู่เหมือนเดิมฉะนั้นสมาธิที่เรามีเนี่ย เราออกมาจากหลุมแล้วเนี่ย เรายังไม่ทันได้ล้างตัวนะเพียงแต่ออกจากบ่อมา แต่หลังจากนั้นแล้วเรากลับโดดลงไปใหม่ แล้วเราจะสะอาดได้อย่างไร การที่เราจะให้ตัวเองสะอาดได้เนี่ยเราต้องมองถึงภาพว่า เราต้องออกจากหลุมแล้วอย่าลงไปอีก ออกมาแล้วต้องล้างตัวให้สะอาดที่ หลุมนั้นอย่าอยู่อยู่ไม่ได้แล้ว เราเราอย่าอยู่หลุมตรงนั้น ถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วจะมาบ่นว่าเราสกปรกสกปรกอยากจะสะอาด ไม่มีทางแน่ความเห็นเช่นนี้ของเราเนี่ยผิดถือว่าผิด เพราะว่าเราไม่ได้ออกจากหลุมมา แต่หวังว่าจะสะอาดในหลุมนั้นหลุมนั้นมันลึกนะ เราจะสะอาดได้ตรงไหนอย่างไร การที่เราปล่อยจิตออกไปคิดข้างนอก อยู่เสมอ และเราจะให้สะอาด คือข้างนอกก็เปรียบเหมือนหลุมนะ ทุกวันนี้เราปล่อยจิตเนี่ยอยู่ข้างนอกตัวเราตลอดเวลาก็คือเราไม่ได้อยู่กับตัวเรา ปล่อยจิตคิดไปในอารมณ์ต่างๆในตลอดเวลา แล้วเราก็บ่นไปปล่อยไปบ่นไปบ่อยไป บ่นไปว่าเราเนี่ยคิดไม่ดีคิดไม่ดีมากมายคิดไม่ดีบ่นไป แต่ก็ปล่อยจิตอยู่ตรงนั้นเองเหมือนกับบุคคลนั้นจมอยู่ในหลุมนั้นก็บ่นไปว่าเราสกปรกเราสกปรกอยากจะสะอาด เราจะไม่พบความสะอาดได้เลย เพราะเราบ่นไปแต่ตัวเราก็ไม่ได้ย้ายที่เลยอยู่อย่างเดียวที่เดิม การกระทำเช่นนั้นถือว่าความเห็นผิด ความเห็นไม่ถูก ความเห็นที่ถูกก็คือเราต้องออกจากหลุมนั้นจริงๆอย่าอยู่ตรงนั้นเป็นอันว่าหลุมนั้นเราจะอยู่ไม่ได้อีกแล้ว เมื่อออกแล้วอย่ากลับไปเข้าไปใหม่ไม่ได้ อย่ากลับเข้าไปโดดไปในหลุมนั้นอีก เราก็คงจะ มาล้างตัวให้สะอาดเราก็จะพบความสะอาดขึ้นตามลำดับลำดับในที่สุด ต่อไปนี้ต่อไปต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราคงจะสะอาดจนหมดจดเลย <coughs> อันนี้ก็อุปมาให้ฟังว่า บ่อโสโครกหรือความสกปรกนั้นก็เหมือนทำเลที่เราเอาใจเอาจิตอยู่นี่เอง อ่าทำเลนี้แหละคือบ่อสกปรก ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเนี่ยเราจะพบความ สะอาดได้โดยการที่ว่า ต้องย้ายเลยย้ายสถานที่เราอยู่เลย ไม่ให้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไป เราจะต้องออกจากหลุมนั้นซะ แล้วอย่าไปคบค้าสมาคมกับหลุมนั้นอีกเลย ปิดประตูเลยไม่ต้องไป แล้วย้ายตัวเองไปอยู่ที่ใหม่ก็คือขึ้นบกไปเลยขึ้นฝั่งไปเลย อันนี้ก็คือว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นแหละถึงจะเป็นผู้ชนะ แล้วก็ขาวสะอาดต่อไป วิธีปฏิบัติก็คือว่า <coughs> จิตของเราเนี่ย จมอยู่ในบ่อเนี่ย มานานสกปรกแล้วเนี่ยเวลาทำสมาธิเหมือนเราออกจากหลุม แต่ออกแล้วโดดลงไปใหม่ เราก็เลยว่า เวลาเราทำสมาธิใช่ไหมสมาธิเราเกิดขึ้นมาโอ้สะอาดเนาะ แต่สักพักเนี่ยสกปรกอีกแล้วมันออกมาก็สกปรกอีกแล้ว ทีนี้เราเอาใหม่เราจะไม่เอาอย่างนั้น เพราะทำอย่างนั้นแล้วเราลองทำมาหลายครั้งแล้ว ก็ไม่พบจุดจบของปัญหา เราทำอย่างไร ก็คือว่า <coughs> เราจะต้องเอาจิตของเราเนี่ย ให้มาเห็น ผมขนเล็บฟันหนัง ผมขนเล็บฟันหนังหมายถึงอะไร เราจะต้องเอาจิตของเรามาดูตัวของเรานี้ ให้จิตของเรานี้อยู่ในตัวเรานี้ให้ได้ ให้จิตเนี่ยไม่ให้อยู่ที่อื่นแล้วอย่าออกจากตัว ตัวเราเนี่ย เนื้อหนังของเราตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเนี่ย ให้เห็นแจ้ง ให้เห็นชัด แล้วก็ให้จิตนะอยู่ตรงนั้น แล้วอย่าหวนกลับไปสู่ ตำแหน่งเดิมๆนั่นอีก ถ้าเราย้ายจิตของเราเนี่ยไม่ให้อยู่ข้างนอกเลยไม่ให้คิดถึงใครเลยไม่ให้คิดในเรื่องใดเลย พอคิดไปสิ่งเหล่านี้ก็ตามมาสกปรกอยู่ มากมาย เราจะต้องไม่ไปสู่ภาวะเดิมหรือว่า ลงไปหาความเป็นเดิมๆของเรานั่นอีก เราจะต้องเอาจิตเนี่ยย้ายที่อยู่ของเขาใหม่เลยก็คือตัวเรานี่เอง ถ้าเราได้เราย้ายได้สำเร็จ เราจะสะอาดนอกสะอาดใน จิตใจของเราเนี่ย จะขาวสะอาดแน่นอน นี่คือการ แก้ปัญหาเรื่องนี้ว่า ถ้าเราอยากจะให้จิตของเราที่สกปรกอยู่เนี่ยขาวสะอาด ทำสมาธิก็สงบ ออกจากสมาธิก็สงบ ความคิดไม่ดีทั้งหมดหายสิ้นมลายหายสิ้นเลย แล้วจิตตรงนี้เนี่ยที่ดื้อด้านที่มักจะทะเลาะกันกับเราอยู่เสมอ แล้วมาทะเลาะยังไม่พอ ยังดื้อรั้นต่อเราไม่สามารถจะอยู่ในอำนาจของเราเลย เราสั่งสอนอย่างไรจิตไม่เคยอยู่ในอำนาจไม่เคยอยู่ในโอวาทของเราเลย ต่อไปจะอยู่ในโอวาทของเราหมดเลย อยู่ในอำนาจของเราหมดเลยถ้าเราทำเช่นนี้ได้ ก็คือตัวเรานี่เอง ตัวเรานั่นแหละตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้านี่เอง เราสามารถจะให้จิตของคนเราเนี่ย ให้ชำระให้สะอาดขาว ขาวสะอาดแน่นอน ได้โดยวิธีนี้ก็คือ เราจะต้องเอาจิตมาอยู่ในตัวเราทั้งหมดให้ได้ แล้วก็ตรงที่สกปรกนะอย่าออกไป เหมือนกับว่าเราออกจากบ่อแล้วแล้วก็ตัดญาติขาดมิตรกับบ่อนี้ว่าเราจะไม่กลับเข้าไปอีกแล้ว